負けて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 勝って負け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 て勝って負けて負けて負けて勝って負けて負けて勝って負けて勝っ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 て
โขนิจิวะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HYUZU ด้วยนี่ครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ดาวที่ 99 นะตอนนี้คือแบบ เกมนี้ขึ้น Immortal เลยนะครับถ้าชนะนะแต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ทุลักทุเลอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูประวัตินิดนึง นี่ประมาณนี้เลยดาววนไปสักพักครับ เกมนี้ผมก็กดเจอพี่ดอยด้วยนะครับดอยคำดอยเซอร์นะครับ เนี่ยตอนแรกก็นึกว่าตัวปลอมนะครับ เปิดเข้า stream โอ้โหใช่เลย แต่ว่าแปลกครับแกเล่นซินก็เลยแบบชนะนะครับเกมนี้ โอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูเล่นว่า เกมนี้ผมจะขึ้นอิมได้เลยไหม คือถ้าผมขึ้นได้เนี่ยผมก็จะพักเลยนะครับแบบ รอรีแดงเลยไม่เล่นต่อแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างเหนื่อยมาพอสมควรเลยนะ เราเองก็เล่นคนเดียวนะครับโซโล่ ไม่มีทีมนะครับขึ้นมาจนถึง100ดาวได้เนี่ย ผมก็ค่อนข้างทรมานแล้วนะ ก็ถือว่าถ้าขึ้นเกมนี้เนี่ยก็พักผ่อนเลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ซีซั่นหน้าเลยอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอที่อัดอยู่เนี่ยมันกี่โมงแล้วทำไมมันหาห้องนานจังเลย แค่แบบ99ดาวเอง3นาทีแล้วนะครับโอ้โห เดี๋ยวไปดูตอนผมเจอห้องเลยแล้วกัน มาครับเกมนี้เดี๋ยวพามาดูดราฟตัวด้วยนะก็ ทีมเขาเนี่ยอย่างที่เห็นเลยเนี่ยครับเป็นเอเลนดอร์แล้วก็คาเฟ่เนี่ยครับ เป็น combo นาตาย่าแก๊กด้วยเนี่ยซึ่ง เกมนี้เนี่ย <coughs> คีล่าเนี่ยครับโดนแบนไปแล้วส่วนตัวผมเนี่ยก็มองว่าจะเล่นนาคอสเนี่ยแหละเพราะว่า อยากเล่นนะไม่มีอะไรหรอก <laughs> อยากเล่นเนี่ยก็นาคอสหยิบมาได้นะในเกมนี้ ถามว่าเล่นอ้อยได้ไหมก็เล่นได้นะครับถ้า คนช่ำคนอยากเล่นแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยรู้สึกแบบ อ้อยกับเอเลนดอร์นี่ถ้าเอเลนดอร์เป็นเนี่ยครับอ้อยคือ ขนมอะขนมเลย แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมช่ำนาคอสด้วยก็เลยแบบ ไหนๆก็เกมสุดท้ายละมาขอแบบกดตัวมั่นใจหน่อยละกันนะครับ เกมต้นเกมผมก็จะขึ้นมา มาเอาคลิปตัวนี้ก่อนเหมือนเดิมเนี่ยฟาร์มไอ้ timing ป่า ของผมฟาร์มเหมือนเดิมทุกตัวเลยนะครับ ส่วนเซต item เนี่ยก็ จะไม่ได้มีอะไรผิดแปลกเป็นจากชาวบ้านเนี่ยก็เล่นเป็น คลี16ปกติแล้วก็เกมนี้ ผมก็อย่างที่เห็นเนี่ยผมจะออกดาบแดงแล้วก็เดมินิเชอร์เนี่ย ถ้าเจอตัวเวทเนี่ยผมจะเปลี่ยนจากดาบแดงเป็นทอยนะ แล้วเพื่อนกูรอดไหมเนี่ย คือถ้าถามว่าทำไมเราไม่เข้าไปช่วยคือผมไปผมช่วยเลยไม่ได้ไงเมื่อกี้ โอ้โหกูตายดิอีควาย มันเป็นนาตาย่าไงแล้วแบบมันเก่งตั้งแต่เวล1อ่ะ ขอแค่ skill โดนเนี่ย โอ้โหเสียจัดเลย เริ่มมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้ว่าทูเรนมันแบบมันเดินไปยังไงไปแบบไปโดนเขาเนี่ย หรือโดนดึงก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างที่เห็นเนี่ยครับคือผมเข้าไปช่วยไม่ได้ไง ขนาดเข้าไปตอนเมื่อกี้ยังตายเลยเนี่ยครับ ผมอัพ2มานะผมไม่มี skill stun ให้เพื่อนเนี่ยครับ <coughs> เอาใหม่เลย ต้องมาแบบ อันนี้ใหม่เลยนี่ครับเงินตามเลยยังดีนะเมื่อกี้ผมแบบ ยังไม่ตี buff ฟ้าเนี่ยครับ ถ้าตี buff ฟ้าไปนี่รู้เรื่อง ถ้ากบร่วมมาได้นี่เข้านะครับ โอเค ได้นาตาย่าคืนมาอยู่ เราก็กลับมาฟาร์มต่อนะ ไอ้เชี่ย buff แดงกูหายไปไหนเนี่ย โอ้โห ยังไงแก๊กตัวนี้ เข้าไม่ได้นะครับ คนเยอะจัด ยีน่ามาปิดหลังด้วยฟอร์เรนเราก็โอเคเดี่ยงมาละ เอาเอเลนดอร์ก่อน ตายเหอะโอเค รอดไหมเนี่ยโอ้ตายครับ คือแบบทีมมันต้นเกมเกินนะครับแต่ละตัว แก๊กนาตาย่ายีน่าเอเลนดอร์โอ้โห สี่ชื่อนี้นี่ค่อนข้างสยอง ยังไง เกมนี้เราจะรอดหรือเปล่า เกมสุดท้ายของผมอุ้ยแล้วรวบสวยจัด โอเค ถือว่าแบบมาหารเงินทันอยู่นะครับ ก็ผมจะออกเป็นถุงมือคีติดไว้อันหนึ่งนะครับแล้วก็ ขึ้นโซลิเวอร์ชิ้นเต็มเลยเนาะ บัฟฟ้างูไปละโอ้โห โอ้พอแล้วพอแล้วเราไม่ควรตายเยอะกว่านี้แล้วนะครับ การเงินนี่ยังไม่ห่างกันมากนะ แต่ว่าป่าผมเนี่ยแตกไปละ คือแบบถอดใจสัสๆเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยอันนี้ไม่ได้บอกใครเลยนะครับนอกจาก เพื่อนบางคน <laughs> ก็คือ กูไม่เคยชนะเลยนะครับถ้ามีกบอยู่ในทีม คือผมไม่รู้นะว่ามันเป็นอะไรแต่แบบ กบอยู่ในทีมผมไม่เคยชนะเลยนะครับ เล่น10เกมอะ ชนะแบบ1เกม2เกมอะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าชีวิตผมเป็นอะไรกับกบ เกมที่ต้องชนะแบบเกมที่จะชนะได้คือแบบต้องมีลิเลียนะครับ มาคู่กับกบ ตัวอื่นแม่งแบบคอมโบยากจัดอะ เพราะว่าถ้าเพื่อนโดนเนี่ยมันรับให้เพื่อนไม่ได้ไง มันเปิดไฟแล้วก็หายไปเลยอ่ะ มันเปิดปุ๊บหายตัวครับคนรับ damage ก็ใครก็ไม่รู้อ่ะ แล้วทูเลนผมก็แตกไปอีกตามเคยนะครับ แล้วกบกูเข้าไปตามทำไมเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยดูมันดิ ตัวโคตรขี้โกง เมื่อกี้ไม่ ulti กันนี่ตายนะ ช่างมันนะฟ้า หายไปแล้วแหละ เอเลนดอร์มันรู้ timing buff ฟ้าเราแล้วนะครับ พอมันฆ่าได้ไปตัวหนึ่ง คราวนี้พอ buff ฟ้าผมจะเกิดเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกใน map อะว่าแบบมันก็นับถอยหลังครับ15วิอะ buff ฟ้าผมเกิดมันก็มองเห็นนะ แต่ก็ยังดีที่เกมนี้แบบมีฟอร์เรนอยู่นะครับ ถ้า offlane เอาเป็นตัวอื่นมานี่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะชนะไหมเกมนี้
も片付けられない
ฟอร์เรนมันหยิบมาไงมันยืนให้เพื่อนได้นะครับ คือตอนนี้ป่าผมมันพังหมดแล้วไงผมต้องแบบมาทำเลนเอานะครับ ไม่เหลืออะไรให้ฟาร์มแล้วอะ ของงัดหน่อยแล้วกัน โอ้โห โอเคเพื่อนมารับครับสวย คือแบบตอนนี้ก็ไม่ไหวกับคาเฟ่ครับทำอะไรไม่ได้เลย จนจัดนะครับ โอเค ได้ object ก็เอาไปก่อนนะครับมีอะไรก็ตีๆไปตอนนี้ เกมมันแบบค่อนข้างตามเลยนะ ดูป้อมดิทุกคน ป้อมแบบ ห่างกันจัด โอเคแล้วเพื่อนผมบวกอีกแล้วไง ผมก็ต้องไปช่วยนะ แต่ว่าตายไปแล้ว <laughs> เพื่อนตายแล้ว เฮ้ย ถ้ากบรวบตัวนี้ผมเข้านะครับ โอเคเหมือนว่าจะไม่มีอะไรละ ผมต้องการ buff ฟ้าสัสๆเลยตอนนี้คือแบบ รวบมาเรียบร้อย สวย ทำดีเพื่อน ได้ buff ฟ้าคืนแล้วก็ได้ buff ฟ้าของตัวเองด้วย ประมาณนี้ครับ ผมทำอะไรเองไม่ได้แล้วตอนนี้คือแบบพิการอะ <laughs> พิการไปครึ่งซีกแล้วต้องรอแบบเพื่อนเล่นให้นะครับ ไม่งั้นไม่ไหว โอ้โหไอ้เชี่ยนี่มันก็มายุ่งกับป่ากูจังเลย เอาดิมาดิมาดิมาดิ นี่ไง ห้าวนะครับ ลงไปกินมะพร้าวข้างถนนเลย โอ้ย เห็นโซ่แก๊กทีไรนี้ หวั่นไหวทุกที แล้วเพื่อนปิดเรียบร้อยชิ่ง skill หนึ่งฮะ อะไรคือกบมันได้คิวได้ไงก่อน โอ้โห ก็พยายามมอง skill อีกฝั่งบ่อยๆนะครับ เราเล่นนาคอส รวบไหมโอเค อุ๊ย แก๊กฟิกดู เกือบแล้วเกือบแล้ว ยังดีกดไอ้กบมันกดล้างทันนะครับ ก็พยายามมอง skill เขาว่า skill ไหนแบบ skill เคลื่อนที่หรือสำคัญเนี่ยครับ ถ้าเขาจ่าย skill ไปแล้วเนี่ยก็ค่อยเข้านะ สำหรับบางตัวนะที่แบบมันพิ้วอ่ะมันไม่ขาตายนะครับ โอ้โหแล้วเพื่อนเล่นต่อไงแต่ผมหมดแล้วนะ แล้วตายหมดตี้อีกแล้ว ได้เรนดอร์มาตัวหนึ่ง รู้สึกไม่ค่อยคุ้มยังไงไม่รู้ เดี๋ยวผมหลอยป้อมเลยแล้วกัน คาเฟลขึ้นมานะครับ แต่ว่าตอนนี้คือแบบมันไม่ค่อยน่าดักอะไรแล้วนะ ต้นเกมผมพลาดเยอะไงอุ๊ย เรียบร้อย กดอันตีทันแต่ว่าถอยเลยเนี่ยครับผม ไม่มีพันิดละ หรือมันจะเอาต่อ ถ้าเขาจะเอาผมก็ต้องไปดูนิดนึง อุ๊ยโอ้โหกบ กลัวมันฟิกอะดิ ใครได้ไอ้เชี่ยแก๊กได้ what the fuck โอ้มันได้ได้ไงก่อน ไม่ตายด้วย ไอ้ที่นี่ไม่รอดโอ้ ชิบหายแล้วกบ แปลกๆไงเนี่ย คือแบบผมไม่มีพันนิดแล้วไงผมก็ออกมาแล้วอะ <coughs> เพื่อนมันเล่นต่ออะ ไม่เป็นไรนะเราเอามังกรแทนก็ได้ คือทีมมันแบบมันเดินโซนดีมากไง ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นกบเนี่ยพอเป็นกบก็นี่แหละตามสภาพนี้เลยเนี่ย ตัวโซนก็ไม่มีละ กูอคติกับกบแล้วอะตอนเนี้ย เล่นดีแค่ไหนผมก็อคติเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค ก็ถือว่าให้อภัยสักครั้งก็ได้ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยมันก็กดล้างให้เรานะครับได้สวย2จังหวะละ ผมไม่ได้อคติกับคนไงผมอคติกับฮีโร่มันเนี่ย คือแบบมันอยู่ทีมผมทีไรผมแพ้ตลอดเลยเว้ย พูดตรงๆคือแบบใจผมสั่นแล้วตอนเห็นหยิบมาครั้งแรกเนี่ย มาดิ รอเข้านะครับ เหมือนว่าตอนนี้แบบเริ่มตีตื้นกลับขึ้นมาละ ยังไงเอเลนดอร์ นี่ไงกูยืนรอเลยมาดิ มาเลยครับน้องชายดาบขี้เรามานะ ตอนนี้คือแบบตีติดขี้แบบสะดุ้งอ่ะ โอเค ยังไง อุ้ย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  ไอ้เชี่ยมันดึงโดนว่า แล้วแบบต้องมาตายอะไรโง่ๆอย่างนี้ตลอดเลยก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เกมนำดีๆไม่ชอบไง แล้วแบบกบก็คงท้อแล้วนะครับ มันกดล้างจนไม่มีล้างให้กดแล้วอะ โอเคก็ยังดีที่ ผมยังรอเอา buff ฟ้าได้อยู่ แค่ผมได้ buff ฟ้าผมก็ชนะแล้วบอกเลย แป๊บหนึ่งเพื่อน buff เป็นสิ่งสำคัญ มา ของขึ้นละ ของพี่ขึ้นละ ยังไงตัวไหนพี่ก็เอาหมดอะ มันออกันอยู่ตรง dark กันนะครับ น่าจะตี dark เรียบร้อยแล้วแหละ อุ๊ยโอ้โหรวบอย่างสวยสวยสวยหรือเปล่าว่าเริ่มไม่สวยละ งัดทีหนึ่งไอ้เชี่ยงัดว่าว งัดว่าว อุ๊ย แล้วฟอร์เรนลำตึง ฟอร์เรนลำตึง ฟอร์เรนแบบยื้อไฟให้โคตรดีอ่ะ ผมบอกเลยถ้าไม่มีฟอร์เรนเกมนี้ก็ ผมมองไม่เห็นอนาคตเลย อย่างน้อยมันต้องมีคนรับเอเลนดอร์ให้นะครับ ไม่งั้นทีมผมก็แหลกสลายหมดอะ เพื่อนไปแล้วแต่ว่าเอา object ดีกว่า เอาชัวร์นะครับตอนนี้ โอเคผมต้องมาทำ wave นะ เพื่อนจะทำอะไรก็ช่างนะครับเราต้อง อย่าลืม wave แรงนี้คืออย่างน้อยแพ้ fight ก็ยังมี wave อยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้เดอะมินิเชอร์โอ๊ยไอ้ชิ้นนี้แม่งขยันดึงแล้วประเด็นคือกูหลบได้ไงคนโดนก็เป็นทูเลนเลย <laughs> ไอ้เหี้ย ขอโทษทีเพื่อนแก๊กมันแบบเล็กสั้นขยันซอยอ่ะ โอเคถอยได้อยู่เอ้าลึกจัดเจอผมงัดสองอีจะสยองใครสยองทำไม่รู้ไปละ ยังไง skill ผมกลับมา ขอช้อนหน้าทีดึงเรียบร้อย คาเฟ่ดับอนาถ ส่วนกูลายต่อไป ไม่รอดแล้วโอ้ อี ไม่น่ารอด ขอสวนทีนึง เริ่มได้กลิ่นตุตุ กลิ่นเน่าๆมันแบบกลิ่นมันเริ่มโชยออกมาเลยเนี่ย เอ้ยแต่ว่าป้อมเรากับเขามันก็เท่าๆกันเลย มองในแง่บวกนะ อย่างน้อย Dark 15ก็ยังไม่เกิดนะครับ ตอนนี้ต้องมาโฟกัสที่ Dark แล้วนะ คือแบบเกมจะเป็นยังไงก็ช่างนะครับ สุดท้ายแล้วก็คนไทยก็ fight เดียวนะครับ ทำอะไรตั้งมากมายครับไม่มีประโยชน์เลยถ้าเสีย Dark 15 ยิ่งแบบ เรียกว่าไง เวลามันนานขึ้นเรื่อยๆนี่ครับ ไอ้พวก creep เนี่ยก็จะมีบทบาทขึ้นแบบเรื่อยๆเลยนะ มันจะอึดขึ้นอ่ะ ยิ่งแบบยิ่งอึดยิ่งตีแรง ในเกมก็คือลำบากนะครับ ใครได้ dark ไปโอกาสชนะแบบเยอะ ไอ้เชี่ยเพื่อนบวกแล้วแป๊บนึงขอปรับก่อน เอ้า เพื่อนเก็บมา2ละเปิด dark เลยครับ ไม่รู้ทำอะไรกันนะเมื่อกี้ ไม่ได้มองแป๊บเดียวเอง อุ้ยโอ้โหแล้วรวบอย่างสวย ไม่เอาละลง dark เอาคนแหละ ปาดทีนึง โอ้เกือบตาย ผมตีต่อไม่น่าไหวเนี่ย ไม่มีเพื่อนไงคือแบบ เพื่อนมันตามกบไปหมดละ โอเคขอหาเลือดแป๊บนึง เหมือนว่าเพื่อนจะกลับไปตีนะครับ น่าจะไหวอยู่ทีมมันเหลือแค่ยีน่ากับแก๊ก เมื่อกี้คือแบบถ้าไม่ได้เต็มดิเชอร์นี่ผมน่าจะตายไปแล้วนะครับ โอเค สวย หาเลือดก่อนนะตอนนี้เลือดเราไม่ค่อยพร้อมนะครับ ได้ดาร์ก15แล้วแหละก็แบบ อุ่นใจนะครับอุ่นใจ โอเคตอนนี้ผมได้ดาบแดงด้วย แล้วก็เซตค่าสับเป็นก่อเกิดแล้วก็เคียวไว้นะครับ เราจะสับตอนที่โดดเข้าไปยัดอันตีแล้วก็กด The Minisher นะครับ กด The Minisher ปุ๊บก็ขายออกแล้วก็ซื้อก่อเกิดเลยนะ ทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ damage เรามันแรงขึ้นนะทุกคน แบบเนี้ย คือของ item damage ผมเยอะไง พอใช้ The Minisher ผมค่อยขายเป็นก่อเกิดนะ ตอนนี้แบบมืดนี่ครับยืนรอก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบเคลียร์นะ รอให้ dark มันค่อยๆเดินมาก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเคลียร์ไปก่อนเนี่ย ทีมเขามันจะ ได้เคลียร์ฟรีนะ รอทำ3ทาง3เลนนะครับ พอเพื่อนทำเลนผมก็ค่อยทำนะ เนี่ยแหละคราวนี้ creep ก็ไป3ทางแล้วนะครับ ทีมเขาเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องแบบกระจุกรวมกันอยู่เลนหนึ่งนะเพื่อเคลียร์ ไม่ก็เต็มที่ก็2เลนนะครับ แล้วเลนบนก็เสร็จตู เลนกลางก็เสร็จตูนี่ไงเอาคนนี่ครับสับสับเรียบร้อย เป็นไงความไวเป็นของปีศาจ เกิดอะไรขึ้นทำไมผม ได้คาเฟ่มาผมก็ไม่รู้ปาดทีนึงหายเลย แล้วปาดอีกทีนึง ตีตี damage แบบอย่างแรงนี่ครับโอ้โห มาดิ จากเกมตามอ่ะทุกคน จากเกมตามอ่ะ ต้นเกมแบบยับอ่ะ ยับยุยี่ พลิกกลับมาชนะได้แบบเงินนำจัดเลยเนี่ยครับ นำขนาดไหนอะผมแบบ มีทั้งเดมินิเชอร์ มีทั้งดาบแดงแล้วยังสับเป็นเกาะเกิดได้ แล้วก็นี่ครับ เกมนี้ขึ้นอิมนะ โอ้โห100 ดาวครับ แบบหายใจทั่วท้องเลย กูจะได้นอนพักแล้ว อุ๊ย อ้าง ฉายาครับ ไร้ที่ปงไร้ที่เปรียบ คือแบบระดับเราแล้วเนี่ย เราแบบ โซโล่ขนาดนี้แล้วก็ แน่นอน ว่า ผมต้องเอา solo champion นะครับ ก็จบซีซั่นนี้ไปเนี่ยครับ ได้ rank ไหนกันบ้าง ดาวไหนกันบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ขอแคปหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็แบบ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะ ไว้เจอกันใหม่ซีซั่นหน้าเลยแล้วกันนะครับ ถ้าหลามเข้ามาเนี่ยผมก็อาจจะแบบ เก็บเม็ดหลามก็ได้นะ ส่วนตัวก็เคยเล่นใน HOK แล้วนะครับ ก็แบบ ก็ชอบนะ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย